สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AI Podcast คุณเคยเจอไหมครับ ไม่ว่าคุณจะพยายามดีแค่ไหน ก็ยังมีบางคนที่ไม่ชอบเราอยู่ดี ไม่ว่าจะที่ทำงาน ในโรงเรียน หรือแม้แต่ในครอบครัว บางทีเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่ก็มีคนพร้อมจะตัดสิน วิจารณ์ หรือมองเราในแง่ลบเสมอ วันนี้ผมจะพาคุณไปเรียนรู้ 10 วิธีรับมือกับคนที่ไม่ชอบเรา แบบไม่เสียพลังงานชีวิต แถมยังกลายเป็นโอกาสพัฒนาตัวเองได้ด้วยครับ มนุษย์ทุกคนต่างก็อยากได้รับการยอมรับ อยากให้คนรอบข้างรักและเข้าใจ แต่ความจริงคือ เป็นไปไม่ได้เลยที่ทุกคนจะชอบเรา โลกนี้มีผู้คนนับพันล้าน แต่ละคนมีมุมมอง ความคิด ประสบการณ์ และความเชื่อแตกต่างกัน การที่ใครบางคนไม่ชอบเรา ไม่ได้แปลว่าเราผิด หรือเราต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อเขาเสมอไปนะครับ สิ่งสำคัญคือ เราจะอยู่ร่วมกับความไม่ชอบนั้นอย่างไร โดยไม่ให้มันทำลายใจเรา 1. ยอมรับความจริงว่าเราไม่สามารถทำให้ทุกคนชอบเราได้ หลายคนใช้ชีวิตอย่างเหนื่อยล้า เพราะพยายามทำให้ทุกคนพอใจ เหมือนเราวิ่งตามเงาที่ไม่มีวันจับได้ ถึงจะทำดียังไงก็ยังมีคนไม่พอใจอยู่ดี ลองคิดง่าย ๆนะครับ คุณอาจจะเป็นคนที่สุภาพ พูดจาดี ทำงานเก่ง แต่ก็ยังมีคนมองว่าคุณเสแสร้ง หรือคุณอาจจะเป็นคนตรงไปตรงมา พูดความจริง ไม่โกหก แต่บางคนก็มองว่าคุณแรงเกินไป นี่แหละครับคือความจริงของชีวิต จะทำยังไงก็ไม่มีทางให้ทุกคนชอบเราได้หมด เพราะงั้นวิธีที่ดีที่สุดคือ โฟกัสที่การทำสิ่งที่ถูกต้อง และเป็นประโยชน์ต่อเรา และคนที่เห็นคุณค่าเราก็พอ 2. แยกแยะคำวิจารณ์ออกจากคำดูถูก หนึ่งในสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวดที่สุดเวลาเจอคนไม่ชอบเราก็คือคำพูดครับ บางครั้งเขาอาจพูดตรงๆว่าไม่ชอบ แต่บางครั้งมันมาในรูปแบบของการเหน็บแนม หรือการนินทาลับหลัง สิ่งสำคัญที่ต้องทำคือ อย่าเหมารวมทุกคำพูดว่าเป็นการโจมตีเรา เพราะบางครั้งคำพูดนั้นอาจมีประโยชน์กับเรามากกว่าที่คิด ถ้าเป็นคำวิจารณ์ที่จริงใจ เช่น เธอพูดงานดีนะ แต่บางครั้งพูดเร็วไป เลยฟังไม่ทัน แบบนี้เก็บไว้พัฒนาได้เลย แต่ถ้าเป็นคำดูถูก เช่น พูดอะไรก็ไม่มีสาระอยู่แล้ว ใครจะฟัง แบบนี้ไม่ต้องเก็บมาคิด เพราะมันไม่ได้สร้างสรรค์อะไรเลย ลองถามตัวเองนะครับ สิ่งที่เขาพูดมีข้อเท็จจริง หรือเป็นแค่อารมณ์ส่วนตัว ถ้ามีคนอื่นที่จริงใจพูดแบบเดียวกัน เราจะยอมรับเพื่อพัฒนาตัวเองไหม การกรองคำพูดแบบนี้จะช่วยให้เราไม่เอาความขุ่นมัวของคนอื่น มาเป็นภาระทางใจของเรา ถ้าเป็นแบบนี้สิ่งที่คุณควรทำคือ วาง ไม่ใช่เก็บ เพราะการเก็บทุกคำพูดเข้ามาในใจ ก็เหมือนคุณเปิดประตูบ้านให้คนเอาขยะมาวางไว้ตรงกลางห้องนั่งเล่น 3. เข้าใจว่าคนที่ไม่ชอบเรา มันสะท้อนตัวเขามากกว่าตัวเรา นี่เป็นวิธีคิดที่ทรงพลังมากครับ เพราะมันเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลกไปเลย คนที่ไม่ชอบเราบางครั้งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราด้วยซ้ำ เขาอาจไม่ชอบเพราะ เรามีสิ่งที่เขาอยากมี เช่น ความมั่นใจ ความสามารถ หรือโอกาส เขามีความทุกข์ในใจอยู่แล้ว แล้วเราก็กลายเป็นที่ระบาย หรือบางทีเขาก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าทำไมไม่ชอบเรา ลองคิดดูนะครับ คนที่มีความสุขในชีวิตจริง ๆ มักจะไม่เสียเวลามานั่งเกลียดใคร เพราะเขาเอาพลังไปใช้ในการสร้างสิ่งดีๆ ให้ตัวเอง แต่คนที่ยังไม่พอใจในชีวิต มักจะหาคนอื่นมาเป็นเป้าโจมตี ถ้าใครไม่ชอบเรา มันอาจสะท้อนว่าเขากำลังสู้กับปัญหาของเขาเองอยู่ แทนที่จะถามว่าฉันไม่ดีตรงไหน ให้ถามว่าเขากำลังเผชิญอะไรอยู่ ถึงได้แสดงออกแบบนั้น ไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมให้เขามาทำร้ายเรานะครับ แต่การเข้าใจแบบนี้จะช่วยให้ใจเราสงบลง ไม่โทษตัวเองจนเกินไป
4. รักษาขอบเขตอย่างชัดเจน เวลามีคนไม่ชอบเรา บางครั้งเขาอาจพยายามก้าวล้ำเข้ามาในพื้นที่ชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็น พูดจาเสียดสีในที่สาธารณะ แทรกแซงการทำงานของเรา หรือแม้แต่เล่นบทเหยื่อให้เราดูแย่ลงในสายตาคนอื่น สิ่งสำคัญที่เราต้องทำคือสร้างขอบเขตที่ชัดเจน เพราะการไม่มีขอบเขต เท่ากับการเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาทำร้ายเราซ้ำๆ แต่การมีขอบเขต เท่ากับการบอกว่า ฉันเห็นคุณ แต่คุณไม่มีสิทธิ์มาทำร้ายฉัน กำหนดชัดเจนว่าอะไรคือสิ่งที่คุณจะยอมรับและไม่ยอมรับ เช่น คุณอาจยอมรับได้ถ้าใครไม่ชอบคุณ แต่คุณจะไม่ยอมให้ใครพูดเหยียดคุณต่อหน้าคนอื่น สื่อสารอย่างสงบแต่มั่นคง เช่น พูดว่า ฉันไม่สะดวกให้คุณพูดกับฉันแบบนี้ ถ้าคุณยังทำ ฉันจะเลือกออกจากวงสนทนา ปกป้องพื้นที่ของตัวเอง ถ้าคนคนนั้นพยายามก้าวล้ำซ้ำๆ คุณไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้ หรือพยายามผูกมิตร เพราะการถอยออกมาก็เป็นการปกป้องพลังงานและสุขภาพใจของเรา สมมุติว่าคุณมีเพื่อนร่วมงานที่ชอบพูดจาเหน็บแนมคุณ ทุกครั้งที่มีคนอยู่รอบๆ คุณอาจตอบกลับแบบสุภาพ แต่ชัดเจนว่า ฉันเข้าใจว่าคุณมีความคิดเห็น แต่ถ้าคุณจะพูดกับฉันด้วยการเสียดสี ฉันไม่สะดวกคุยด้วยนะ นั่นไม่ใช่การก้าวร้าว แต่เป็นการบอกว่าคุณเห็นคุณค่าในตัวเอง และจะไม่ยอมให้ใครมาลดค่าความเป็นคุณ 5. เลือกสงบแทนปะทะ เวลามีคนไม่ชอบเรา มันเป็นธรรมชาติที่เราจะอยากตอบโต้ เพราะสมองมนุษย์มีระบบสู้หรือหนี fight or flight บางครั้งเราเลยอยากสู้ทันที โต้กลับแรงๆ หรือพูดให้เจ็บกว่า แต่คำถามคือ แล้วเราชนะจริง ๆ หรือเปล่า หลายครั้งที่การปะทะไม่ได้ทำให้เราชนะ แต่มันทำให้สถานการณ์เลวร้ายกว่าเดิม เพราะเราจะถูกมองว่าเราเองก็เล่นเกมเดียวกับเขา สงบเท่ากับควบคุมสถานการณ์ได้ คนที่โกรธแต่เรานิ่ง เขาจะหมดพลัง เพราะการปะทะต้องใช้แรงจากทั้งสองฝ่าย สงบเท่ากับรักษาภาพลักษณ์ของเรา เราไม่จำเป็นต้องลดตัวเองไปอยู่ในจุดเดียวกับเขา สงบเท่ากับประหยัดพลังงาน เพราะชีวิตเรามีเรื่องที่ต้องใช้พลังมากกว่า คือการพัฒนาตัวเองและการใช้ชีวิต หายใจลึกๆก่อนตอบโต้ เพราะอารมณ์ที่แรงที่สุดจะอยู่แค่ไม่กี่นาที ถ้าคุณผ่านช่วงนั้นไปได้ คุณจะมีสติกลับคืนมา ใช้ความเงียบเป็นอาวุธ บางครั้งการไม่ตอบโต้ เท่ากับบอกว่า สิ่งที่คุณพูดไม่สำคัญพอจะได้พื้นที่ในใจฉัน ตอบกลับด้วยสติ ถ้าต้องตอบจริง ๆ ก็ใช้น้ำเสียงนิ่ง ๆ และสั้น ๆ เช่น โอเค ขอบคุณที่บอก แล้วเดินออกมา ลองนึกภาพว่าคุณถูกใครสักคนพูดจาใส่ร้ายต่อหน้าคนอื่น ถ้าคุณโต้เถียงทันที คุณจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของดราม่า แต่ถ้าคุณนิ่ง ตอบสั้นๆ แล้วไม่ให้พื้นที่เรื่องนี้ คนรอบๆจะเห็นเองว่า ใครกันแน่ที่เสียความน่าเชื่อถือ 6. มองเห็นคุณค่าในตัวเองมากกว่าคำพูดของคนอื่น เวลามีคนไม่ชอบเรา สิ่งที่เจ็บที่สุดมักจะไม่ใช่สิ่งที่เขาพูด แต่คือเราเชื่อสิ่งที่เขาพูด เพราะถ้าเราไม่เชื่อว่ามันจริงคำพูดพวกนั้นก็จะเหมือนลมพัดผ่าน หลายครั้งเรามีเสียงเล็กๆ ในใจที่กดดันตัวเองอยู่แล้ว พอมีคนไม่ชอบเรา มันเหมือนเสียงนั้นดังขึ้นทันทีว่า เห็นไหม เขาว่าคุณไม่ดีจริง ๆ วิธีแก้คือ ต้องกลับมาสร้างคุณค่าในตัวเอง เขียนลิสต์คุณค่าของตัวเอง ลองเขียนออกมาว่าคุณมีจุดแข็งอะไร คุณเคยทำอะไรสำเร็จ คุณเคยช่วยใครอย่างไรบ้าง ย้ำเตือนสิ่งดีๆ ที่คุณทำได้ ทุกครั้งที่คุณถูกวิจารณ์ ให้นึกถึงสิ่งที่คุณเคยทำสำเร็จ เพื่อบอกตัวเองว่า คุณไม่ได้มีค่าตามคำพูดของใคร ฝึกพูดกับตัวเองเชิงบวก เช่น จากที่เคยคิดว่าฉันไม่เก่งเลย เปลี่ยนเป็น ฉันกำลังเรียนรู้และเก่งขึ้นทุกวัน นักกีฬาระดับโลกหลายคน เคยถูกบอกว่า คุณไม่เก่งพอ แต่สิ่งที่ทำให้เขาไปถึงความสำเร็จ ไม่ใช่การฟังเสียงวิจารณ์ แต่คือการเชื่อมั่นในคุณค่าและความสามารถของตัวเอง จำไว้นะครับ คุณค่าในตัวเราไม่ได้อยู่ที่การถูกชอบจากทุกคน
7. ใช้ความไม่ชอบเป็นแรงผลักดัน บางครั้งคนที่ไม่ชอบเราอาจกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ดีที่สุด เพราะพลังงานเชิงลบสามารถแปรเปลี่ยนเป็นพลังสร้างสรรค์ได้ ถ้าเรารู้จักใช้มัน นักร้องบางคนเคยถูกบอกว่า เสียงคุณไม่เพราะพอจะเป็นนักร้องได้ แต่เขาเอาคำนั้นมาเป็นแรงฮึด จนฝึกซ้อมหนักขึ้น และในที่สุดกลายเป็นศิลปินชื่อดัง คนทำธุรกิจหลายคนถูกดูถูกว่าทำไม่ได้หรอก แต่กลับใช้คำพูดนั้นเป็นไฟลุก จนสร้างกิจการสำเร็จ เวลามีคนไม่ชอบคุณ ลองบอกตัวเองว่า ดีเลย อย่างน้อยเขาทำให้ฉันมีพลังมากขึ้น ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่คุณอยากพิสูจน์ให้เห็น ไม่ใช่เพื่อเอาชนะเขา แต่เพื่อยืนยันกับตัวเอง ทุกครั้งที่เจอแรงต้าน ให้แปลงมันเป็นเชื้อเพลิง แทนที่จะเป็นโซ่ถ่วง 8. เลือกสนามของคุณเอง ความจริงคือ เราไม่จำเป็นต้องให้ทุกคนชอบเรา เพราะไม่ใช่ทุกคนที่เหมาะจะอยู่ในชีวิตเรา ถ้าคุณเป็นดอกกุหลาบ คุณจะมีกลิ่นที่บางคนชอบ และบางคนแพ้เกสร ถ้าคุณเป็นกาแฟ คุณอาจถูกคนรักทุกเช้า แต่บางคนก็ไม่ชอบรสขมเลย เลือกอยู่ในกลุ่มคนที่ให้คุณค่าในตัวคุณ เพราะพลังบวกจากคนรอบข้าง จะทำให้คุณเติบโต ไม่เสียเวลาอธิบายกับทุกคน บางคนไม่ชอบคุณ เพียงเพราะเขาไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของคุณ ลงทุนกับคนที่รักคุณจริง ๆ มากกว่าคนที่พยายามหาข้อเสียในตัวคุณเสมอ เรามีค่ามากพอในสนามที่เหมาะกับเรา อย่าพยายามเป็นที่หนึ่งในสนามที่ไม่ใช่ของคุณ 9. หาคนที่สนับสนุนเรา สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การทำให้ทุกคนหันมารัก แต่คือการหาคนที่เชื่อในตัวเราและยืนอยู่ข้างเรา คนเหล่านี้แหละครับ คือเชื้อเพลิงที่จะทำให้เราก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคง จำไว้นะครับ การที่บางคนไม่ชอบเราไม่ได้หมายความว่าเราต้องสู้ลำพัง เพราะโลกนี้ยังมีคนที่รักและสนับสนุนเราอยู่เสมอ อาจเป็นครอบครัว เพื่อนแท้ หรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่เชื่อในสิ่งที่เราทำ หน้าที่ของเราคือ เลือกอยู่ใกล้คนเหล่านี้ และใช้พลังบวกจากพวกเขาเป็นเชื้อเพลิงเดินต่อไป ในเส้นทางที่เราเลือกอย่างมั่นคง 10. ให้อภัยและก้าวข้ามไป สุดท้ายแล้ว การรับมือกับคนที่ไม่ชอบเราไม่ได้จบที่การตอบโต้ แต่จบที่การก้าวข้าม เพราะการเก็บความโกรธไว้เหมือนการถือถ่านไฟร้อนๆ มันเผาเราเองก่อน การให้อภัยไม่ได้แปลว่าเขาถูก แต่คือการที่เราเลือกจะไม่ให้เขามีอำนาจทำร้ายเราอีก ยอมรับว่าทุกคนมีสิทธิ์ไม่ชอบเรา มันคือธรรมชาติของมนุษย์ ปล่อยวางความต้องการเอาชนะ ไม่ต้องให้เขามาขอโทษเสมอไป เดินหน้าสร้างชีวิตที่ดีขึ้น เพราะการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข คือคำตอบที่ดีที่สุดต่อคนที่ไม่ชอบเรา จำไว้นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นที่รักของทุกคน แต่คุณจำเป็นต้องรักตัวเอง และอยู่กับคนที่เห็นคุณค่าจริง ๆ สุดท้ายนี้ไม่ว่าคุณจะเจอใครที่ไม่ชอบคุณ ขอให้เชื่อเสมอว่า คุณค่าของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับการถูกชอบจากทุกคน แต่ขึ้นอยู่กับการที่คุณรู้จักรักตัวเอง และใช้ชีวิตในแบบที่ทำให้คุณมีความสุขจริง ๆ